สวัสดีครับมื้อนี้วันที่ห้ากรกฎาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ มื้อนี้ผมจะพาพี่น้องนะครับเดินทางนะครับจากอำเภอสมเด็จไปอำเภอห้วยห้วยผึ้งนะครับ ระยะทางประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรนะครับตามเส้นทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสิบสองสายเดิมนะครับ เอาจะเป็นจังไดนะครับเอาตามผมมานะครับ ครับนี่คืออำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองหนึ่งสาม หรือเรียกว่าถนนถีนานนท์นะครับ ออกจากจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ขึ้นไปจังหวัดสกลนครนะครับนี่คืออำเภอสมเด็จ นะครับเอาทางเข้าตัวอำเภอก็เป็นสี่เลนนะครับ พัฒนาเพื่อรองรับการขยายตัวของตัวเมืองนะครับ พี่น้องจะเห็นว่าเป็นถนนกว้างนะครับแล้วก็ มีเกาะกลางถนนมีต้นไม้สวยงามนะครับ ห้างสรรพสินค้าก็หลายเลยครับนี่คือห้างโลตัสนะครับ ห้างโลตัสห้างบิ๊กซีบิ๊กซีผ่านมาแล้วครับอันนี้เป็นโลตัสนะครับ นะครับสองข้างทางนะครับก็ สิเป็นร้านขายอาหารนะครับร้านซ้ายมือนะครับเป็นร้านขาย อาหารการกินนะครับ พวกลาบก้อยตำบักหุ่งปิ้งไก่นะครับ ส้มหม่ำ เนื้อทุบนะครับที่มีชื่อเสียงคือเนื้อทุบ เนื้อหมูทุบนะครับ เป็นศูนย์ กลางของการรับประทานอาหารแหละครับนะเพราะว่าเส้นทางนี้ นะครับสิเป็นเส้นทางที่พี่น้องผ่านหลายนะครับเพราะว่า ขึ้นสกลขึ้นจังหวัดสกลนครก็ได้นะครับไปทางอุดรก็ได้ไปทางจังหวัดมุกดาหารก็ได้ เพราะนั่นอำเภอสมเด็จนะครับหรือเดิมเอิ้นว่า บ้านสี่แยกนะครับนะครับบางเที่ยก็เรียกว่าอำเภอสี่แยก นะครับมันคนผ่านหลายนะครับผ่านหลายก็เลยทำให้เกิดความเจริญ ร้านอาหารสองข้างทางหลายนะครับลาบก้อยซอยแซ่มีหมดนะครับ อำเภอสมเด็จเดินทางมาแต่สกลเดินทางมาไสก็เอามากินข้าวที่อำเภอสมเด็จนะครับ ก็เป็นศูนย์รวมนะครับจึงทำให้อำเภอสมเด็จขยายตัวเร็วมีความเจริญนะครับ อันนี้คือสี่แยกไฟแดงนะครับสี่แยกไฟแดงเดิมแล้วครับนี่ อันนี้เป็นหมู่บ้านเรียกว่าหมู่บ้านสี่แยกนะครับบริเวณนี้นะครับ มันจะมีมันจะมีบ้าน บ้านแว้งนะครับ หรือตำบลแว้งเป็นบ้านเก่านะครับ บ้านบ้านหนองแว้ง อันนี้เป็นบ้านสี่แยกที่อยู่ตรงนี้นะครับ เอาถ้าตรงไปก็คือขึ้นจังหวัดสกลนครนะครับ ตามถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองหนึ่งสาม หรือถนนทีหน้านนท์พุ่นล่ะครับ ไปสิ้นสุดอยู่จังหวัดสกลนคร ถ้าเลี้ยวซ้ายก็ไปอำเภอคำม่วงก็ได้ ไปอำเภอสหัสขันธ์ก็ได้นะครับ ไปกาฬสินธุ์ก็ได้นะครับ ไปอุดรก็ได้นะเลี้ยวซ้ายนะครับ ถ้าเลี้ยวขวาก็ไปจังหวัดมุกดาหารนะครับ ผมจะเลี้ยวขวานะครับ นะครับนี่ผมกำลังจะเลี้ยวขวานะครับ เอาเลี้ยวขวาแล้วที่เข้าถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสิบสองสายเดิมนะครับ นี่ทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสิบสองสายเดิมนะครับ ด้านนี้ก็ได้เห็นตึกรามบ้านช่องนะครับ ของพี่น้องชาวอำเภอสมเด็จใหญ่เลยครับ ขยายตัวสามเส้นทางนะครับ สองข้างทางห่างละหลายครับเนี่ยด้านขวามือก็จะเป็นโลตัส โลตัสเอ็กเพรสนะครับ แล้วก็สิเป็น ซีเกมอนะครับ เห็นแล้วซีเกมอนะครับ ตั้งอยู่ด้านขวามือนะครับ เอาเดี๋ยวที่พาพี่น้องออกไปอำเภอห้วยผึ้งนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์ถนนทางหลวงหมายเลขสิบสองสายเก่าก็ออกมาจากพุ่นแหละครับ จากตัวจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ มันที่ทับกันกับถนนถีนานนท์หรือถนนทางหลวงหมายเลขสองหนึ่งสามนะครับ จากกาฬสินธุ์ไปสมเด็จแต่ทับกันมาเรื่อยๆ พอแยกมานี่ก็เป็นถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสิบสองสายเดิมนะครับ ส่วนสายใหม่นั่นก็ที่พุ่นนะครับ ออกจากกาฬสินธุ์ไปมุกดาหารเลยเป็นเส้นทางลัดสี่เลนนะครับ เรียกว่าทางหลวงหมายเลขสิบสองสายใหม่ อันนี้เป็นสายเก่านะครับ ช่วงที่ออกจากอำเภอสมเด็จก็จะเป็นหกเลน หกเลนหมดเลยครับนี่ เป็นหกเลน แต่ว่าบ่มีเกาะกลางครับ สิเป็นขีดเส้นลายๆนะครับ บ่ให้รถเข้าไปแล่นนะครับ ไอ้ขีดเส้นลายๆน่ะ ถ้าไปแล่นผิดกฎหมายเลยครับ ถ้าในเมืองใหญ่ๆนี่นะครับ ตำรวจจราจรเรียกปรับได้ครับ อ่า เส้นลายๆเหลืองๆนะครับ ห้ามเข้าไปวิ่งนะครับ หรือถ้าเป็นเส้นต่างๆนะครับ ถ้าในตัวเมืองเช่นกรุงเทพถ้าเขาไปแล่นนี่ก็สิโอ้ถูกจับเลยเด้ครับ เพราะฉะนั้นก็มันเป็นกฎจราจรอยู่นะครับ ออกมาจากอำเภอสมเด็จนะครับก็ยังสิบ่หวิดปานใดนะครับ ก็ยังมีตึกรามบ้านช่องออกมาอยู่ครับ ไปหลายกิโลเติบครับ อืม ถนนที่เป็นสี่เลนหกเลนนี่ครับ ออกไปประมาณจักสองสามกิโลพุ่นได้ครับนี่ ก็สิเป็นบ้านเรือนตามถนนออกไปนะครับ ก็ถือว่าเป็นเส้นหลักครับถนนเส้นนี้เพราะว่ารถแล่นหลายนะครับ ตั้งแต่บ่ทันสร้างสี่เลนก็โอ้รถหลายครับเส้นนี้หลาย นะครับเป็นทางสายหลักเลยนะครับที่ไปจังหวัดมุกดาหารนะครับ พอไปสร้างสี่เลนสายใหม่แล้วนะครับรถก็สิลัดไปพุ่นเลยนะครับมาเส้นนี้กันหน่อย นะครับนอกจากผู้ที่มีธุระอยู่ในอำเภอสมเด็จอำเภอห้วยผึ้งอำเภอ กุชินารายณ์นะครับ เพราะว่าทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสิบสองสายเก่านี่สิผ่านในตัวอำเภอนะครับ แต่ว่าทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสิบสองสายใหม่ที่เป็นสี่เลน สิผ่านเขตอำเภอซื่อๆครับบ่ได้เข้าตัวอำเภอ ก็สิลัดตรงไปเลยครับ ย่นระยะทาง ได้เป็นยี่สิบกิโลพุ่นครับ ยี่สิบสามสิบกิโล เอาก็ออกมานะครับอันนี้ก็ยังเป็นตำบลสมเด็จอยู่นะครับ ตำบลสมเด็จอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เป็น สี่เลนนะครับเป็นสี่เลนแต่ว่าบ่เป็นเกาะกลางนะครับเป็น เส้นลายเหลืองๆนะครับ เอาออกมาชีวิตอำเภอสมเด็จนะครับก็สิเห็น รีสอร์ทนะครับก็ปั๊มแก๊สด้วยกันเนี่ยปั๊มแก๊ส แอล พี จี นะครับรถที่ใส่แก๊สก็แก๊สหมดก็มาเติมได้ครับนี่ ปั๊มแก๊ส แอล พี จี นะครับนี่ มามาก็สิมีลำห้วยลำหนึ่งนะครับนี่เป็นลำห้วย นะครับแล้วก็สิมีสะพาน นะครับอันนี้เป็น ข้ามนี่ไปที่เป็นตำบลลำห้วยหลัวนะครับบัดนี้ ตำบลลำห้วยหลัวนะครับอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์ นะครับเป็นเป็นห้วยหลัวเป็นลำน้ำนะครับเรียกว่าตำบลลำห้วยหลัว นะครับก็สิมีอบต.ลำห้วยหลัวนะครับตั้งอยู่บ้านบอน นะครับบ้านแรกออกจากอำเภอสมเด็จมาก็สิเป็นบ้านบอนนะครับ บ้านบอนตำบลลำห้วยหลัว อำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ก็สิมีร้านวัสดุก่อสร้างง่ายๆครับที่ออกมาอยู่บริเวณนี้ นะครับทึ่งด้านขวามือนะครับ เอาเป็นร้านวัสดุก่อสร้างครับ ร้านขายปูนซีเมนต์สำเร็จนะครับด้านขวามือ แล้วก็สิมีรีสอร์ทครับอยู่ร้านปูนมีรีสอร์ท นะครับเปิดให้พี่น้องบริการพี่น้องอยู่ด้วยครับเด้อ รีสอร์ท ถนนเส้นนี้ก็บางช่วงก็ที่เป็นสี่เลนนะครับ บางช่วงก็ที่เป็นสองเลนนะครับ ที่เป็นสี่เลนก็หนึ่งผ่านหมู่บ้าน สองผ่านตัวอำเภอนะครับ เพิ่นก็ขยายเป็นสี่เลน ถ้าขยายได้นะครับ ยกเว้นหม่องขยายบ่ได้นะครับ อ๋อจะเข้าบ้านบอนแล้วครับ อันนี้เรียกว่าตำบลลำห้วยหลัวนะครับ ชื่อม่วนมวนครับ ลำน้ำลำห้วยหลัวนะครับ เข้าโค้งจักหน่อยครับ โค้งด้านซ้ายมือนะครับ ด้านซ้ายมือก็จะเป็นองค์การบริหารส่วนตำบลลำห้วยหลัวนะครับ อยู่ด้านซ้ายมือเลี้ยวเข้าไปก็บ่อยู่บ่ไกลนะครับ ก็เลี้ยวเห็นอยู่นะครับ เป็นองค์การบริหารส่วนตำบลลำห้วยหลัวนะครับ เอานี่เขานี่เรียกว่าบ้านบอนนะครับนี่เด้อบ้านบอน เอาบ้านบอนตำบลลำห้วยหลัวนะครับ นะครับ ก็จะเห็นโรงเรียนบ้านบอนอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ ก็จะมีสะพานลอยแล้วครับ ข้ามสำหรับให้เด็กน้อยนักเรียนข้ามนะครับนี่หัวโรงเรียนครับ นี่เป็นสะพานลอยข้ามนะครับ สะพานลอยข้ามนะถนนสี่เลนคันบ่มีสะพานลอยข้ามโอ้ลำบากครับ รถหลายเที่ยที่ข้ามได้นี่บ่ว่าสัตว์บ่ว่าคนโอ้ลำบากครับต้องมีสะพานลอยนะครับ อันนี้บ้านบอนก็เป็นสี่เลนนะครับ ในบ้านเป็นเกาะกลาง มีเกาะกลางนะครับ ผมก็ได้แล่นเลนซ้ายนะครับถ้ามีสี่ สี่เลนนะครับผมแล่นซ้านะครับ รถซ้าจะวิ่งเลนซ้ายนะครับ ออกมานี่ก็สิเป็นลำห้วยหลัวนะครับ ลำน้ำลำห้วยหลัวนะครับ ก็สิแบ่งเขต แบ่งเขตอืมอันนี้เป็นอำเภอสมเด็จสิ้นสุดนะครับ บริเวณนี้แหละครับนี่ บริเวณสะพานนี่ต่อไปก็สิเป็นอ่าตำบลคำบงนะครับนี่ตำบลคำบงเป็นอำเภอห้วยผึ้งแหละครับบ้านนี้นะครับ เป็นอำเภอห้วยผึ้งเขตตำบลคำบงนะครับ อำเภอห้วยผึ้ง จังหวัดกาฬสินธุ์ขี่ไปจักหน้อยก็นะครับก็เห็นโรงแป้งมันนะครับโรงหนึ่งอยู่ด้านซ้ายมือโรงแป้งมันกาฬสินธุ์นะครับนี่อยู่ด้านซ้ายมือเป็นโรงงานเฮ็ดแป้งแป้งมันสำปะหลังนะครับ เพราะว่าเขตบริเวณนี้ปลูกมันหลายนะครับก็สิมีโรงแป้งมัน ด้านขวามือก็สิมีปั๊มน้ำมันนะครับ เป็นปั๊มน้ำมันตาดาวนี่ครับปั๊มน้ำมันตาดาวหรือปั๊มน้ำมันข้านเทคนะครับ เปิดบริการพี่น้องตลอดครับบ่เซาจักเทื่อครับ มายามใดก็เห็นยามนั้นนะครับ มีปั๊มเดียวแหละครับ ออกมานี่ปั๊มน้ำมันข้านเทคเอาพี่น้องน้ำมันหมดก็ลืมนะครับได้แวะเติมได้นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาที่ตะเว็นอยู่ทางหลังนะครับก็สิประมาณจักบ่ายสองบ่ายสามแล้วครับประมาณนี้ นะครับรถก็หลายอยู่ครับ รถน้ำแข็งก็เห็น นะครับรถน้ำแข็งนี่บริการหมดมื้อเลยครับ เพราะว่าคนไทยนี่กินน้ำแข็งดีนะครับกินมักกินน้ำเย็น นะครับถ้าทางโซนตะวันออกนะครับเพิ่นสิบ่กินน้ำเย็นนะครับ เช่นประเทศจีนญี่ปุ่นเกาหลีเพิ่นสิกินน้ำอุ่นๆนะครับเช่นน้ำชา น้ำร้อนนะครับเพราะว่ากินน้ำเย็นเพิ่นว่ามันเป็นบ่อเกิดแห่งโรคแห่งภัยนะครับ นะครับเป็นไปได้ครับเพราะว่าเรากินน้ำเย็นบางทีก็เจ็บคอนะครับ แต่ว่ากินน้ำอุ่นนี่บ่เป็นหยังนะครับเอา เอามานี่ก็สิเป็น บ้านน้ำคำนะครับนี่บ้านน้ำคำ นะครับบ้านน้ำคำตำบลคำบงนะครับอำเภอห้วยผึ้งจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ บ้านน้ำคำบ้านนี้ก็สิขายแต่ก่อนเพิ่นขายไผ่หญ้าครับเฮ็ดไผ่หญ้าขาย ผมเคยมาซื้ออยู่ว่างอยู่ข้างทางนะครับ เป็นหญ้าแฝกเอามาสานเป็นไผ่หญ้ามุงเถียงนามุงเรือนได้ครับ บ้านน้ำคำ นะครับ ต่อจากบ้านน้ำคำก็จะเป็นบ้านโคกศรีนะครับก็สิมี อ่าเป็นหม้องตั้งของเทศบาลตำบลคำบงนะครับพู้นนะครับเห็นหลังคาอยู่ นะครับเป็นตึกหลายชั้นนะครับสี่ชั้นห้าชั้นพู้นละ นี่ครับเป็นเทศบาลตำบลคำบง อำเภอห้วยผึ้งนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์ นะครับ เอานี่เป็นบ้านโคกศรีเลยครับนี่ บ้านโคกศรีนะครับตำบลคำบง อำเภอ ห้วยผึ้งนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์ เอา เบิ่งไปเรื่อยๆนะครับ รถกะบ่หลายปานใดครับก็แล่นสบายๆนะครับ นี่คือถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสิบสอง สายเก่าสายดั้งเดิมนะครับ ออกจากกาฬสินธุ์มาอำเภอสมเด็จมาอำเภอห้วยผึ้ง ไปอำเภอกุฉินารายณ์ไปอำเภอหนองสูงไปอำเภอคำชะอีเข้ามุกดาหารนะครับ ทางหลวงหมายเลขสิบสองพู้นแหละครับเริ่มตั้งแต่พู้นได้ครับ กลางสะพานมิตรภาพไทยพม่าอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะครับ พู้นละเริ่มแต่พู้นละครับ ตะวันตกสุดนะครับแล้วก็มานะครับจังหวัดตากมาพิษณุโลก นะครับเพชรบูรณ์ นะครับขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหารนะครับ ไปสิ้นสุดอยู่พุ่นละหิมโขงนะครับอำเภอเมืองมุกดาหาร ยาวประมาณ เจ็ดร้อยเก้าสิบสาม กิโลเมตรนะครับ จากตะวันตกถึงตะวันออก จากตะวันออกถึงตะวันตก เอาทางหลวงหมายเลขสิบสองนะครับ บัดนี้ที่เขา บ้านคำบงนะครับบัดนี้บ้านคำบงนะครับ เป็นบ้านใหญ่นะครับ เป็นตำบล นะครับ นี่ก็สิเป็น โรงงานนะครับนี่โรงแป้งมันเนี่ยอยู่ด้านซ้ายมือนี่ โรงแป้งมันกาฬสินธุ์นะครับนี่โรงแป้งมัน โรงบักใหญ่นะครับ นี่ครับ ก็ถือว่ามาสร้างงานให้พี่น้องชาวตำบลคำบงนะครับ มีงานทำนะครับ มีงานทำมีงานทำแล้วก็มีเงินใช้นะครับ เอามาตั้งก็ถือว่าเป็นประโยชน์ ต่อพี่น้องที่อยู่ในท้องถิ่นอยู่ครับสร้างงาน นะครับสร้างงานให้พี่น้อง นี่คือบ้านคำบงนะครับ บ้านคำบงก็สิอยู่สองข้างถนน เป็นบ้านใหญ่ครับ เป็นตำบล ตำบลบักใหญ่เลยครับ หมู่บ้านทั้งสองข้างทาง นะครับ เป็นบ้านที่จัดบุญบั้งไฟได้ใหญ่เพิ่นว่า จนอำเภอห้วยผึ้งเอาไปเป็นคำขวัญนะครับ บุญบั้งไฟตะการตากับบ้านห้วยผึ้งบ้านคำบงนี่นะครับ เป็น จัดได้ใหญ่ยิ่งใหญ่นะครับ ด้านขวามือก็จะเป็นโรงเรียนนะครับ โรงเรียนบ้านคำบง นะครับ เอาออกมาเลยครับบ้านนี้ออกมาพี่ละ พาบ้านคำบงมานี่ ด้านซ้ายก็จะเป็นวัดนะครับ วัดบ้านคำบง วัดที่มีพระองค์ใหญ่ๆนะครับเหลียวเห็นเนี่ย นี่ครับประตูโค้งวัด นะครับ เอาไปเรื่อยๆได้ครับ เอาผมรีวิวให้พี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆครับ นะครับ บริเวณนี้ก็จะเป็นที่ลาดหลุมจักหน่อยครับ เป็นลำห้วย เป็นสะพาน บางเที่ยก็น้ำท่วมนะครับ บริเวณนี้ นะครับ เพราะว่าเป็นที่ไหลของห้วยลำห้วยนะครับ ออกมาก็ยังเป็นบ้านอยู่ครับ มีหลายห้วยนะครับ หลายสะพาน เพราะว่าให้น้ำลอดนะครับ ด้านขวามือก็จะเป็นบ่อกุ้งก้ามกรามนะครับ เอาบ่อกุ้งก้ามกราม พี่น้องอยากกินกุ้งก้ามกรามให้มานี่ละนะครับ เอาเพิ่นเป็นห้องอาหาร เป็นร้านอาหาร หรือสิซื้อมากินบ้านก็ได้ครับนะครับ ออกมาอีกหน่อยก็สิเป็น อ่า บ้านพักนะครับ หรือเป็น เป็นรีสอร์ทก็ว่าได้ครับ เป็นคำบงรีสอร์ทนี่ครับ เอาคำบงรีสอร์ท บริเวณนี้ก็ได้เห็นทุ่งนาเลยครับ มองเห็นทุ่งนา เห็นถนนสวยครับมองนี่นะครับ สองข้างทางที่เป็นเขาเขียวๆ แล้วก็มองไปทางหน้านี่เป็นถนนนะครับ ถือว่าบริเวณนี้สวยงามนะครับ เอามองไปแล้ว เพราะมันเป็นถนนทางตรงนะครับ ถนนทางตรงข้างซ้ายข้างขวาที่เป็นทุ่งนาครับ บริเวณนี้ทุ่งนาเพิ่นเฮ็ดนาข้าวนะครับ ปลูกข้าวนะครับ นี่ปลูกข้าว ออกจากบ้านคำบงมาก็สิเป็นบ้าน บ้านโนนสวนแก้วนะครับ บ้านโนนสวนแก้ว ยังเป็นตำบลคำบงอยู่ครับ บ้านโนนสวนแก้วนะครับนี่ครับมองโค้งนี่ครับ อยู่ซ้ายมือนะครับ เป็นบ้านโนนสวนแก้วนะครับ มองศาลานี่ บ้านโนนสวนแก้วก็สิมีข้ามลำห้วยไปนะครับ ข้ามลำห้วยไปก็สิอ่า เป็นตำบล ตำบลนิคมเลยบัดนี้ครับ ตำบลนิคม นิคมห้วยผึ้งนะครับ เป็นตำบลนิคมห้วยผึ้ง ซ้ายมือเป็นร้านกาแฟนะ ทุ่งนาดงนะครับ เอาบ้านหลังนี้ผู้เดียวครับ อยู่สวยๆ เป็นป่าอื้อคืออยู่นี่ เป็นบ้านพักของ เอ่อ ป่าไม้เลยครับนี่ เป็นป่าไม้ รักษาพันธุ์ป่าไม้ สมัยเก่าพู้นล่ะครับ เพิ่นเฮ็ดบ้านอยู่นี่ก็ยังยังอยู่ บ้านพักเจ้าหน้าที่อุทยานนะครับสองเลนครับ ถนนเป็นถนนสองเลน เอาพาแล่นไปเรื่อยๆเลยครับ เบิ่งไปเรื่อยๆครับ ถ้าฮอดบ้านผมก็สิบอกชื่อบ้าน เป็นบ้านหยัง ตำบลหยังนะครับ หรือมีหม้องสถานที่สำคัญสำคัญนะครับ ก็สิรายงานให้พี่น้องได้ทราบนะครับ บาดนี้ก็สิขึ้นบ้านนี่นะครับ เรียกว่าบ้านโนนสำราญนะครับนี่คือบ้านโนนสำราญ บ้านโนนสำราญนะครับ ตำบลนิคมห้วยผึ้งนะครับ บ้านโนนสำราญนะครับนี่บ้านโนนสำราญขึ้นหม้อมานี่ครับก็สิมีอยู่ขวามือเป็นร้านขายวัสดุก่อสร้างนี่ครับ ขายวัสดุก่อสร้างบ้านโนนสำราญนี่ครับ บ้านบ่ใหญ่ปานใดครับ บ้านโนนสำราญใกล้ที่เข้าอำเภอห้วยผึ้งแล้วครับ เป็นเขตตำบลนิคมห้วยผึ้งนะครับ นะครับต่อจากนี้ไปบ้านเพิ่นสิเอิ้นว่าบ้านนิคมนะครับ บ้านนิคมเอาถนนทางหลวงหมายเลขสิบสองสายเก่าก็ถือว่าแล่นสบายนะครับ รถบ่หลายนะครับ วิ่งสบายนะครับ ถึงที่เป็นสองเลนนะครับ แล่นเงียบนะครับ ถนนเรียบดีนะครับบ่มีหลุมมีบ่อบ่ขรุขระวิ่งสบายสบายครับ ซิวซิวซินซิวนะครับขับรถมาเรื่อยๆครับ ศัตรูของการขับรถคือความง่วงนะครับ ระวังนะครับ <laughs> นั่งรถไปขับรถจับพวงมาลัยมันมักสิจักหลับรถจักเป็นหยังนะครับ ก็ต้องตื่นตัวนะครับอยู่เรื่อยๆ เพราะว่าเผลอบ่ได้แหละครับ การขับรถนี่ต้องระวังอยู่ตลอดเวลานะครับ ต้องมีสตินะครับ บางเที่ยความง่วงก็หลีกบ่ได้คือกันครับ ง่วงคือกัน แต่ว่าก็หาวิธีครับนะครับ แต่ผมกินกาแฟบ่ค่อยได้ครับ บ่ถนัดกินกาแฟ ส่วนมากการขับรถผมก็สิหาลูกอมนะครับ หรือแนวขบเคี้ยวนะครับ เป็นแนวส้มๆนะครับ เช่นบักขามส้มหรือแนวเคี้ยวไปเรื่อยๆก็แก้ง่วงได้นะครับ หมากฝรั่งก็ได้นะครับ แต่ว่าแนวขบเคี้ยวแก้ง่วงได้ดีครับ ถ้ายำนะครับ ญี่ปุ่นว่าถ้ากินกาแฟนี่ที่แก้ง่วงได้ประมาณจัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าถ้าได้ขบเคี้ยวหรือหยำอยู่เรื่อยๆนี่สิให้ตื่นตัวได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้เพิ่นว่ามาว่า นะครับเราได้เคี้ยวได้หยำอยู่เรื่อยๆนะครับตื่นตัว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่นว่า แต่ว่าจะดื่มกาแฟดื่มพวก กระตุ้นได้ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะเพิ่นว่านะครับ เพราะนั้นก็หาแนวขบเคี้ยวนะครับเอาบ่เป็น อันตรายต่อร่างกายนะครับแถมได้ประโยชน์ บักถั่วดินก็ได้ครับมาเคี่ยวไปเรื่อยทีละเม็ด อย่าไปเคี่ยวหลายเด้ครับมันสิอิ่มก่อนเคี่ยวทีละเม็ดพอแก้ง่วงเอานี่เข้าอำเภอห้วยผึ้งนะครับ เอานี่ ด้านซ้ายมือก็สิเป็นห้องอาหารนะครับ อ่า โอ้ยลืมชื่อแล้วครับห้องอาหาร เพิ่นเพิ่นวิวเออเพิ่นวิวนะครับห้องอาหารเพิ่นวิว นี่คืออำเภอห้วยผึ้งนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดกาฬสินธุ์ เอา เกาะกลางถนนเป็นไฟแดงเด้อมองนี่เป็นไฟแดงถ้าเลี้ยวขวาก็สิไปอำเภอนาคูนะครับ เลี้ยวขวานี่ก็เลยเป็นถนน ทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับ จะเริ่มจากอำเภอห้วยผึ้งไปถึงอำเภอนาคูนะครับประมาณยี่สิบกว่ากิโล นะครับอันนี้คือไฟแดงนะครับถ้าเลี้ยวซ้ายไปอำเภอนาคู ถ้าตรงไปจะไปอำเภอกุฉินารายณ์ไปจังหวัดมุกดาหาร ถ้าเลี้ยวขวาก็จะเข้าไปหมู่บ้านตัวอำเภอห้วยผึ้งนะครับ เอารอไฟแดงจักหน่อยครับอืมเอาประมาณจักนาทีหนึ่ง บ่ถึงนะครับบ่ถึงประมาณสามสิบวินี่ละ นะครับ มันสิเป็นอยู่ประมาณสี่แยกนะครับสี่แยกแต่ว่าเลี้ยว บ่แม่นห้าแยกครับบริเวณนี้คือสี่แยก สี่แยกก็รอเหิงจักหน่อยครับประมาณพุ่นละ นะครับสามสิบกว่าวิ เอาไฟเขียวแล้วก็ไปเลยครับบัดนี้ ตรงออกไปเป็นอำเภอกุฉินารายณ์นะครับ แต่ว่าผมสิบ่รีวิวไปเลยครับเพราะว่าผมรีวิวไปแล้วคลิปคลิปก่อนๆนะครับจากอำเภอห้วยผึ้งนี่ไปอำเภอกุฉินารายณ์นี่ ผมรีวิวไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้น มื้อนี้ผมรีวิวจากอำเภอสมเด็จมาฮอดห้วยผึ้งก็พอนะครับ แต่รีวิวอีกก็สิเป็นซ้ำกันนะครับก็สิจบไว้แค่นี้เด้อ เอาขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านนะครับเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับนครตะลอนทัวร์นะครับ เอาก็มีหยังก็ทายพี่น้องในเบิ่งจังซี่ล่ะครับ เอา ขอบคุณพี่น้องทุกทุกท่านครับถ้าสมมติว่าผู้ใดที่เข้ามา ใหม่นะครับยังบ่ทันกดติดตามก็กดติดตามได้นะครับเด้อขอกำลังใจนะครับสำหรับผู้ที่เข้ามาแล้วติดตามแล้ว นะครับก็กดไลค์กดแชร์นำนะครับขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านเด้อทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชม